ฮัลโหล สวัสดีค่ะน้องๆ ก็ไม่มีอะไรทำ ลงพาหมามาวิ่ง พามันมาขี้มาเยี่ยว ร้อนไปหมดเลยเนี่ย ดูหน้าดิ วันนี้มันร้อนนะ ช่วงนี้มันร้อนจังวะ แบบ หน้ามันตลอดเวลา ขนาดอยู่ในห้องแอร์นะ โอ้ย ไอ้ห่าอ้วนวะ ไปดูข้างหลังดิ พาหมามาวิ่งด้วย 2 ตัว พามันมาวิ่งเล่น เบื่อก็ต้องมานั่งรอมัน รถปิกอัพ รถกระบะก็ไม่อยู่ อยู่แต่รถเก๋ง2คัน ไม่รู้จะนั่งยังไง ขี้เกียจเปิดก็เลยมานั่งยองๆตรงนี้แหละ ไม่รู้งูจะฉกเมื่อตอนไหน งูฉกเมื่อไหร่ ถ้าเห็นงูฉกปุ๊บ ขับรถมาเลยนะ ประเสริฐสุข <laughs> มาช่วยกันหน่อย มันไม่มีใครอยู่บ้านเลย เฮ้ย ก็ วันนี้ก็ทำไอ้คิโยมิคิโยเมะอะไรน่ะ โมมิมิเมะนั่นน่ะ ทำไป อยากทำมั่ง เห็นเขากำลังฮิตก็ทำไปมั่ง คนอื่นคิโยมิ พี่ตาคิโยโมะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวพาหมาวิ่งเล่นก่อน โอเคนะใครอยากหน้าใสอย่าลืมมาใช้ครีมพิต้านะจ๊ะ เพราะว่าพูดง่ายๆเลยน้องที่เคยเรียนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสมัยเทคโนหรือว่าสมัยไหนก็แล้วแต่ที่เคยเห็นเราแต่ก่อนนะเนาะ ก็จะรู้ว่าจริงๆพี่ต้าเป็นคนที่ คิดว่าดำมาก มาก เด็กเลี้ยงควายอ่ะ ตอนนี้ก็ขาวขึ้นมาได้หน่อยนึงแล้ว พูดง่ายๆถ้าแต่ก่อนขาวนะ ป่านนี้คงจะแบบว่าวิ่งแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้แค่นี้อะเนาะ โอเคจ้ะไปแล้วนะ